สวัสดีค่ะทุกคนด้วยค่ะวันนี้อยู่กับมุกเองวันนี้เราจะมา สอน โหลดเกมกันเลยนะคะนี่เกมแบบนี้นะคะ เริ่มแรกเราต้องไปดาวน์โหลดนี้ก่อน นี่ดาวน์โหลดเกมนี้นะคะ ดาวน์โหลดเลย แล้วทีนี้ก็รอสักครู่นะคะรอข้ามก่อน โอเค กด F8 นะคะ กดพิมพ์ค่ะ เดี๋ยวเราต้อง พิมพ์ว่าอันนี้นะคะ มันไม่มีข้อมูลเลย โอเค เราต้องโหลดเกมแบบนี้อ่ะ นี่ เราต้องทำแบบนี้
แล้วก็ดิแคมึงลองเอสอันนี้สิ
โอเคนะคะเราต้องหาก่อน ให้ผม
มูพูดค่อยทำไมเขาไม่ได้ยิน
โอ๊ย
พูดแบบนั้นแหละจะได้ยิน
เขาต้อง อ๋อ พี่พิมพ์ผิดค่ะมันต้องเป็นตัว A ค่ะ นี่ไง นี่เจอแล้วทุกคนให้ทุกคนกดไปเลยนะคะ กดตกลงเลยแล้วทีนี้เราก็กดติดตั้งนะคะ
กดติดตั้งนะคะทุกคน
กดแล้วแล้ว
ก็ได้ทำเสร็จนะคะ
ก็บอกว่าติดตั้งอีกนะคะ
ติดตั้งอีกนะคะ
โอเคแล้วก็กดว่าเปิดเลย
กดว่าเกิดเลย
กด F8 นะคะ
กดอะไรนะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ตามเรามา
ตามเรามา
YouTube
YouTube
TikTok
TikTok
และทีนี้ เขาก็บอกว่าโอเค
แล้วทีนี้
อ่ะ โอเค
โอเค
ต้องพิมพ์ว่า78เท่านั้นนะคะ78เท่านั้น โอเค นี่ก็โหลดได้แล้วนะคะมันจะเป็นภาษาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหม นี่ถ้าโหลดมาเนี่ย ใครชอบนี้ก็ดาวน์โหลดมาเลย นี่คือเล่นได้ง่ายนะคะนี่ โอเค เดี๋ยวพี่จะโหลดทิ้งพี่ไม่ได้โหลดอันนี้นะพี่จะโหลดทิ้งค่ะ โอเคสำหรับ คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บาย